แล้วมันจะนานกว่าโทรศัพท์อ่ะ โทรศัพท์ปัญหาคือ เราตั้งสามสิบวินาสามสิบนาทีแล้วอ่ะเวลาหน้าจอดับแล้วอ่ะ มันไม่สามารถจะกดคือมันฟังได้จากโซโล่ไปวิทยุได้ แต่วิทยุอ่ะมันจะกดคีย์เข้าโทรศัพท์ไม่ได้ มันก็เลยต้องมีแอป Screen On ช่วย โทรศัพท์คือมันดับหน้าจอเร็ว อ่าแล้วแบตถ้าเราเปิดค้างมากก็แบตจะหมดแต่คอมพิวเตอร์ก็จะมีข้อดีก็คือว่า แบตจะไม่ค่อยหมด หน้าจอมันสามารถทำให้ค้างตลอดเวลาได้เรามีโปรแกรมเพิ่มไปเนี้ยมันจะดีสำหรับถ้าเป็นข่ายศูนย์ศูนย์แบบเนี้ย หรือเราติดต่อในหน่วยงานเนี้ยใช้คอมพิวเตอร์ก็จะดีกว่าครับ ห้องนี้ครับก็คือ
ห้องนี้ครับก็คือ
ถ้า
ถ้า
ใช้ลิงก์ได้แล้วไม่กดคีย์ตลอดตั้งได้ไม่มีปัญหาครับพี่กลัวเดี๋ยวจังหวะที่พี่ลืม
ใช้ลิงก์ได้ แล้วไม่กดคีย์ตลอดตั้งได้ไม่ ครับพี่
ถ้าพี่เปิดลิงก์ไว้มันก็จะแบบกดคีย์ตลอดแต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์
พอเดี๋ยวจังหวะที่พี่ลืม ถ้าพี่เปิดลิงก์ไว้มันก็จะแบบกดคีย์ตลอดแต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์
น้อยที่มันจะกดคีย์มาเองครับ คือผมอยากให้เราเอาอนาล็อก
น้อยที่มันจะกดคีย์มาเองครับ คือผมอยากให้เราเอาอนาล็อก
รุ่นเก่าที่เราใช้วิทยุ กับตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่
เก่าที่เราใช้วิทยุ
สี่ จี
กับตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่
ดิจิตอล มาผสมผสานกันอันนี้เป็นจุดประสงค์ที่อยาก
สี่จี ดิจิตอล มาผสมผสานกันอันนี้เป็นจุดประสงค์ที่อยาก
ที่ที่อยากให้ทำอะครับ อ่าฮะเพราะคนละคือเรียกอะไร
ที่ที่อยากให้ทำอะครับ
พื้นที่ไม่เหมือนกันอยู่ในพื้นที่พกวิทยุ
อ่าฮะเพราะคนละคือเรียกอะไร พื้นที่ไม่เหมือนกันอยู่ในพื้นที่วิทยุ
ไกลพื้นที่ นอกข่ายวิทยุให้พกโทรศัพท์
ไกลพื้นที่
ผมก็มองว่ามันก็เป็นการช่วยในการติดต่อดีกว่าเราไปตั้งเสาให้สูง
นอกข่ายวิทยุให้พกโทรศัพท์ ก็มองว่ามันก็เป็นการช่วยในการติดต่อดีกว่าเราไปตั้งเสาให้
ลิบๆประมาณยี่สิบสามสิบเมตรเราลงทุนเป็นแสนมันไม่คุ้มไง
ลิฟต์ประมาณยี่สิบสามสิบเมตรเราลงทุนเป็นแสน
ผมก็เลยอยากเอาจุดเนี้ยมาให้เพื่อนสมาชิกได้ใช้กันถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคเลย
มันไม่คุ้มไง ก็เลยอยากเอาจุดเนี้ยมาให้เพื่อนสมาชิก ได้ใช้กันถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคเลย